Yeah yeah yeah
Area on the track.
ในวันที่มึงล้มมึงต้องลุกมึงต้องยืน มึงอย่าไปท้อดิ ใจรักมึงก็ทำไปดิ มึงอย่าไปท้อดิ มึงอย่าท้อ มึงท้อได้แต่มึงอย่าถอย พักมึงก็พักได้แต่อย่าพักนาน มึงทำต่อไปดิ ใจที่มึงรักมึงก็อย่าท้อดิ มึงรักต่อไปมึงต้องรักด้วยใจ สิ่งที่มึงทำมึงว่าไม่มีใครฟังมึงทำต่อไปดิ มึงทำต่อไปดิ เด็กก็มีคนฟังมึงเองแหละ แต่คนอาจจะฟังมึงมึงอาจจะไม่รู้ คน subscribe มึงมีต้องเยอะแยะ ถึงมีน้อยมีน้อยไม่เป็นไร แต่ก็ทำด้วยใจ เราทำด้วยใจแล้วก็ทำมันต่อไป ถึงใครด่ายังไงเราก็ไม่สนเราไม่ต้องแคร์ เราเก็บคำด่าเป็นแรงผลักดัน เก็บเป็นแรงผลักดันเราเป็นสู้ เราสู้ต่อไป เก็บเป็นแรงผลักดันเราเอาไปสู้ ถึงไม่มีคนชมก็ไม่เป็นไร เราก็ชมตัวเองไปก่อน เพราะเพลงที่เราทำมันดีตลอดแต่คนอื่นเขามาหามันไม่ดี แต่เราทำทุกทีมันก็ดีตลอด แล้วก็คิดว่ามันพอตลอด เราก็คิดว่ามันตลอด เราสนุกกับมัน เรามันกับมัน แล้วก็ทำต่อไป อย่าไปท้อดิ อย่าไปท้อ ทำมันต่อไป ถึงจะมีคนด่า เราเก็บเป็นแรงผลักดัน อย่าไปท้อดิ สักวันมันต้องเป็นวันของเรา